ครับ วันนี้ว่าจะ อธิบายเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับ รอยพุทธบาทศิลานะครับ สร้างด้วย หินทรายแดงนะครับ ตอนนี้พบอยู่ที่วัดมะลุมนะครับ ผมเคย มาถ่ายทำไปหลายครั้งนะครับ แต่ว่าจะมาอธิบายเพิ่มเติมเฉยๆว่า รอยพุทธบาทนี่ใส่สัญลักษณ์อะไรไว้บ้างเลยจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ เนี่ย อันนี้มันมีความหมายอยู่มากมายนะครับ แต่ว่าผมอธิบายได้เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเองครับ อาจจะไม่ตรงก็ได้นะครับ แต่พยายามอธิบายตามเหตุผลนะครับ ตามหลักฐานที่มีอยู่นะครับ อันนี้รอยพุทธบาทเนี่ยการสร้างรอยพุทธบาทน่าจะเกิดขึ้นในสมัย สงฆ์รุ่นอโศกที่เข้ามาในแดนสุวรรณภูมินะครับ เพราะว่าสงฆ์รุ่นแรกที่เข้ามาก็จะมีแต่ตำรานะครับ มีตำรากับอักษรแล้วก็บทสวดมาด้วยนะครับ สันนิษฐานว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เนี่ยสงฆ์รุ่นอโศก เข้ามาก็จะมีอักษรนี้นะครับ แต่อักษรนี้เป็นอักษรที่ บรรจุพระไตรปิฎกของสงฆ์รุ่นแรกเอาไว้นะครับ สงฆ์รุ่นอโศกก็คงจะมีอักษรนี้มานะครับ ที่เราเรียกอักษรปรวะนะครับ ตามจริงไม่ใช่อักษรปรวะนะครับ เป็นอักษรของสงฆ์ รุ่นอโศกนำเข้ามานะครับนำเข้ามา พร้อมคำสอนนั่นแหละครับ พร้อมพระไตรปิฎกนะครับ คิดว่าพระไตรปิฎก ในอักษร ของสงฆ์รุ่นอโศกก็มีเพราะว่าเห็นเขียน เห็นเขียนบาลีจารึกอยู่ใน พระธรรมจักรนะครับ นะนะครับ เนี่ยสงฆ์รุ่นอโศกเนี่ยครับสัญลักษณ์ของสงฆ์รุ่นอโศกก็จะเอาสัญลักษณ์ของ ของสมัยพระเจ้าอโศกที่กำหนดขึ้น ไว้นะครับ ก็คือเนี่ย พอเข้ามาในแดนนี้ก็เอาสัญลักษณ์นี้มามาด้วยนะครับ แต่ไม่ได้ไม่ได้เอามาจากอินเดียนะครับ เอาแค่คงจะวาดรูปมาแล้วก็มาสร้าง มาสร้างตามแบบ สยามตามแบบชาวสุวรรณภูมินะครับ ชาวสุวรรณภูมิก็คือ พวกยุควัฒนธรรมบ้านเชียงนี่แหละครับ คือไทยเราในปัจจุบันนั่นนะครับ ไม่ใช่อินเดียนะครับ <laughs> ทาง อินเดียเขาเอาศาสนามาให้นะครับ มากับพ่อค้านะครับเขาอินเดียเขา <coughs> เข้ามานานแล้วเขาเข้ามาค้าขายกับ ชาวสุวรรณภูมิกับ พวกบ้านเชียงบ้านนนวัดนั่นแหละครับ <laughs> เนี่ยเขาเข้ามาทางนี้นะครับ เนี่ยเข้ามาทางนี้ นะครับไม่ได้เข้ามาทาง กัมพูชาไม่เกี่ยวนะครับ การเข้ามาครั้งแรกเลยเขาเข้ามานานแล้วนะครับ ตามที่ผมเคยอธิบายไป เขาเข้ามาทางภาคเหนือนะครับ ผ่านสุโขทัยนะครับ แล้วก็ มาเนี่ยเข้ามาในมาตั้งอู่ทองตรงนี้เป็นจุดพักสินค้านะครับ ก่อนจะเข้าไปนะครับ เราถึงเราถึงได้พบหลักฐานนี่นะครับ เราถึงได้พบหลักฐานเนี่ย หลักฐานพระธรรมจักรแบบอโศกนะครับ เห็นไหม เห็นไหมจะเป็น ล้อเกวียนที่มันทีๆนั่นแหละครับเขาจะไม่ไม่ไม่นะอ่าเนี่ยถือว่าเก่าแก่มากครับ อันนี้ อันนี้ล้อเกวียนที่พบ เมืองศรีเทพนะครับในเมืองศรีเทพชัดเจนเลยยืนยันความเป็น เถรวาทนะครับ <laughs> เก่าแก่มากเลย อันนี้แม้จะ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่อาจจะไม่ใช่สมัยอโศกก็จริงแต่มาสืบต่อจากอโศกก็คือว่าอาจจะเป็นยุคคุปตะนะครับเข้ามา อาจจะเป็นยุค มหาลัยนาลันทานะครับเข้ามานะครับนะสงฆ์ในมหาลัยนาลัน ลันทาเข้ามานาลันทานะครับเข้ามาเพราะว่าเห็นมีสิ่งก่อสร้างที่คล้ายนาลันทานั่นแหละครับ อันนี้ ก็ได้รับทราบว่า ขึ้นเป็นมรดกโลกแล้วครับเมืองศรีเทพนะครับก็ต้องแสดงความยินดีร่วมกันนะครับเนี่ย เมืองศรีเทพ ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้วครับน่าชื่นชมเหมือนสุโขทัยเหมือนอยุธยานะครับ ต่อไปคงจะเป็นพิมายนะครับ <laughs> แล้วก็ทางอีสานใต้นะครับยังมีเยอะแยะอยู่ที่จะต้องขึ้นเป็นมรดก มรดกโลกนะครับ ค่อยรอแต่เวลาที่เขาจะประกาศแค่นั้นเองนะครับ <laughs> ก็แปลว่าไทยเรามีอักษรใช้อยู่แล้วถึงสองอักษรนะครับอักษรนี่แหละเก่าที่สุดนะครับเพราะสุดท้ายนี้เราก็ เราก็ไม่ไม่ไม่สืบต่ออักษรของ ของสงฆ์รุ่นอโศกนะครับเรามาสืบต่อของสงฆ์รุ่นแรกนะครับ สืบทอดมาถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็เพิ่งมาเปลี่ยนเป็นภาษา เป็นอักษรสุโขทัยนะครับอักษรของพ่อขุนรามนะครับนะครับ อ่านี่ผมจะให้ดูเหตุผลเหตุผลว่าเข้ามาแล้วทำไมต้อง มาตั้งหลักอยู่ที่อีสานล่ะครับนะครับเพราะว่า อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้เป็นแผนที่ความหนาแน่นของประชากรนะครับได้รับ ความเอื้อเฟื้อจากท่านศาสตราจารย์ สันติไพโรบลีนะครับท่านได้กรุณาเอื้อเฟื้อมา หลายเรื่องหลายราวนะครับแม้แต่ทางเกวียนโบราณท่านก็เอื้อเฟื้อมานะครับ เนี่ยพอเข้ามาทางนี้อันนี้จะเป็นแหล่งชุมชนโบราณที่เบาบางนะครับก็คือก็คือชุมชนพวกบ้านเชียงพวก พวกชาวอีสานนั่นแหละไทยอีสานพวกสยามสยามกุ๊กนั่นแหละเขาลงไปนะครับ เขาลงไปแต่ว่าลงไปยังไงมันก็ยังมันก็ยังเบาบางเพราะว่าความหนาแน่นมันจะอยู่ที่ อยู่ที่นี่นะครับความหนาแน่นใหญ่สุดนะครับ งั้นผมถึงกล้าพูดได้ว่าการตั้งเจ้าเมือง หรือเจ้าแผ่นดินในกัมพูชานั้นนะก็จะต้องเลือก จากคนอีสานนะครับ <laughs> พระเจ้าสุริยะวรมันพระเจ้าชัยวรมันทั้งหลายแหล่นั่นแหละครับ <laughs> ต้องเลือกจากอีสานนะครับไม่ใช่เลือกจากกัมพูชาตอนล่างไม่กัมพูชาตอนล่างไม่เคยไม่ไม่ได้นะครับไม่ได้เพราะว่าทางนี้เขาพลเมืองมากกว่าแล้วเขาดูแลหมดเลยเนี่ยภาคเหนือภาคกลางอะไรเนี่ย อ่าเมืองผมที่ผมกล่าวว่าเมืองเสมาคือเมืองหลวง ยุคโบราณตั้งแต่ยุคบ้านเชียงเนี่ยก็ใช่นะครับเพราะว่าเขาเป็นศูนย์จ่ายเขาเป็นศูนย์ใหญ่ดูแล ทุกทิศเลยนะครับ นั่นแหละมันเหมาะสมกว่านะครับมันเห็นไหมสีเทพเมืองสีเทพไม่มีลักษณะเป็นแหล่งชุมชนโบราณที่หนาแน่นนะครับ แต่ บริเวณนั้นก็คือไทยลาวเขมรลาวมอญนี่แหละครับพูดอยู่ทุกจ้อยจ้อยอยู่ทุกวันเนี่ยชาวสีเทพทั้งหลายชาวเพชรบูรณ์ทั้งหลายแหละนั่นครับก็คือเขมรลาวมอญกุยด้วย <laughs> นั่นแหละชุมชนโบราณนะครับพวกยุคบัดเชียงนะครับนะอย่าไปคิดมากนะครับญาติแล้วทั้งนั้นแหละ <laughs> นั่นแหละเพียงแต่ว่าศูนย์กลางให้รู้ว่าศูนย์กลางโบราณมันอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยอีสานใต้ก็ใช่เขารวมกันครับแต่ว่าศูนย์ใหญ่จริงๆเขาอยู่ที่เมืองราชเสมานะครับเมืองนครราชเสมานะครับ หรือเมืองราชนั่นแหละครับหรือเมืองเสมานะครับพูดง่ายๆเมืองดูแลเขตแดน ถ้าราชนครราชเสมาก็ว่านครก็เมืองนะครับ เสมาก็แปลว่าเขตแดนนะครับ ราชก็คือราชาราชาเจ้าเมืองราชาผู้ดูแลเขตแดนนั่นแหละนั่นแหละนะครับนครราชสีมา <laughs> นครราชสีมาหรือโคราชหรือเมืองราชนั่นแหละครับเพราะว่าการไปกู้เมืองสุโขทัยพ่อขุนผาก็เป็นเจ้าเมืองเมืองราชหรือเมืองเสมานเลยครับ พอพอขึ้นมาพอแตกคอกันกับเขมรเมืองล่างก็ ขึ้นไปกู้เอากรุงสุโขทัยคืนเอามาเป็นสยามเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ต่อมาถึงไป ตั้งกรุงศรีอยุธยาก็ ก็ยังใช้นามสยามเดิมนะครับนั่นแหละก็ยังใช้คำว่าทวารวดีเท่าเดิมกรุงศรีอยุธยา ก็เป็นทวารวดีก็คือไทยเราก็คือสยามนั่นแหละครับเราไม่ได้สูญหายไปไหนนะครับ และเราก็ไม่ได้ เรื่องอักษรก็เหมือนกัน อันนี้ทางกัมพูชาก็อาจจะบอกว่าเราเอาอักษรเขาไปใช้ตามจริงมันไม่ใช่ เพราะเราเป็นเถรวาทนะครับ กัมพูชาเป็นมหายานเราไม่ได้เอาอักษร ของ กัมพูชาไปแล้วกัมพูชา ไม่ได้ผลิตผลิตอักษรนี้นะครับอักษรนี้เป็นของสงฆ์รุ่นแรกผลิตขึ้นมานะครับ <laughs> นี่อักษรรุ่นนี้ก็อักษรรุ่นโศกขึ้นมาแล้วมันวนไปอยู่อินเดียใต้เพราะขอรบชนะนั่นแหละครับก็เลยเอาไปเอาไปใช้อีกอักษรหนึ่งแล้วก็ไปเผยแผ่ อ่าเผยแผ่ทั่วอินเดียนั่นแหละอ่าราชวงศ์นั้นแล้วพวกนี้ก็ใช้อักษรลักษณะคล้ายๆอักษรราชวงศ์ปรวะนั่นแหละครับ <laughs> ตามจริงก็อักษรสงฆ์สงฆ์ อ่ารุ่นอโศกนะครับ พอรบชนะแล้วก็เอาเอาวนกลับไปใช้ที่อินเดียใต้นั่นแหละครับมันของทั้งสองอักษรนี่เป็นของอินเดียเหนือนะไม่ใช่ของอินเดียใต้นะครับ แล้วจุดกำเนิดของพุทธศาสนาเถรวาทไม่ได้ไม่ได้มีจุดกำเนิดอยู่ที่ กัมพูชานะครับอย่าไปเข้าใจผิดว่าเถรวาทสยามเทศอยู่ที่เกิดขึ้นมีศูนย์กลางใหญ่อยู่กัมพูชาไม่ใช่อันนั้นเราลงไปสร้างเฉยๆนะครับ ลงไปสร้างนครวัดนั่นนะครับเราไปช่วยกันสร้างเพราะว่าตอนนั้นน่ะมัน พระราชารวมกันสองสองประเทศนะครับทั้ง ทั้งสยามและกัมพูชานะเขาเป็นพวกเป็นรวมกันรวมกันไม่งั้นไม่งั้นลำบากเพราะว่าไม่งั้นทางจามก็จะเข้ามาตีมายึดเอานั่นแหละครับก็เลยต้องรวมต้องเห็นแก่ ความมีประโยชน์ทางนี้นะครับพอจามบุกเข้ามา ก็มาแจ้ง ทางภาคอีสานเจ้าเมืองก็เกณฑ์ลงไปช่วยเพราะว่าหลักฐานแล้วเรามีพลเมืองมากกว่ากัมพูชาเห็นไหมครับกัมพูชาไม่มี สมัยนั้นเขาอาศัยพลเมืองมาก เป็นเกณฑ์ตัดสินด้วยนะครับเป็นองค์ประกอบตัดสินด้วยมีพลเมืองมากกว่า เวลาเกณฑ์ทัพเกณฑ์อะไรมันได้มากนะครับข้าศึกก็กลัวไปนั่นแหละครับ กัมพูชาก็พึ่งพาอาศัยสยามตลอดนะครับนั่นเห็นไหมครับนั่นนะครับอ่า นี่ก็ประมาณนี้นะครับก็แต่ผมถึงมองเป็นเครือญาตินะครับไม่ได้มองเป็นอื่นเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่อักษรกัมพูชานะครับเขาเอาไปใช้ก็ไม่ว่ากันไม่ได้บอกว่าเขาขโมยหรอกเพียงแต่ว่า เขาไม่มีอักษรใช้เขาก็ต้องเอาไปใช้แต่อักษรนั้นมันเป็นของสงฆ์รุ่นแรกนะครับ <laughs> นั่นแหละครับเพราะสยามเขาเป็นเถรวาทนะครับเขาเป็นผู้ดูแลนะครับ